สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกันนะครับไอความรู้สึกกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา จนบางทีมันก็ทำให้เราไม่กล้าทำอะไรที่อยากทำจริงๆอะครับ วันนี้เลยอยากชวนมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งจากหนังสือ The Let Them Theory ของคุณ Mel Robbins ครับ ที่บอกว่า เออปล่อยให้เขาคิดไป
ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบของเราจริง ๆ ไม่ใช่มัวแต่แคร์สายตาคนอื่น
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าไอ้หลักการ let them หรือปล่อยให้เขาคิดไปเนี่ย มันคืออะไร และจะเอามาปรับใช้ยังไงได้บ้าง ให้เรากังวลน้อยลง มั่นใจมากขึ้น
เผลอๆอาจจะช่วยเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยนะคะ
จริงครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าแบบอยากทำอะไรสักอย่าง แต่ก็กลัว กลัวคนนั้นมองงี้ คนนี้มองงั้น ในหนังสือเขาก็เล่าว่าตัวผู้เขียนเองอะครับใช้เวลาตั้ง 2 ปี ไม่กล้าโพสต์เรื่องธุรกิจตัวเองลงโซเชียลส่วนตัวเลยนะ
โห2 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะกลัวเพื่อน กลัวครอบครัวจะตัดสิน เออ กลัวไปหมด
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นความกลัวที่แบบฝังรากลึกเหมือนกันนะคะเรื่องนี้
ทีนี้จุดเริ่มต้นของแนวคิด Let Them Be นี้ก็น่าสนใจนะครับ มาอย่างไงนะฮะ
ค่ะ คือในหนังสือเล่าว่ามันมาจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเลย ตอนงานพรอมของลูกชายเขา ตอนนั้นเนี่ยเธอพยายามจะเข้าไปจัดการทุกอย่างให้มันเป๊ะ ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
จัดการเรื่องอะไรบ้างครับตอนนั้น
ก็อย่างเรื่องช่อดอกไม้ติดข้อมือให้แฟนลูกชาย ซึ่งลูกก็บอกแล้วว่าเพื่อนผู้หญิงเขาไม่อยากได้หรอกแม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าฮะ แล้วก็มีเรื่องอื่นอีก
มีเรื่องหาร้านอาหารให้กลุ่มเพื่อนลูกชายอีก ตั้ง 20 คนแบบไม่ได้จองล่วงหน้าด้วยนะคะ
โอ้โห งานเข้าเลยสิครับ
<laughs> ก็ไม่เชิงค่ะ แต่เหมือนณจุดนั้นแหละที่เธอเริ่มตระหนักว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เราพยายามจะควบคุมทุกอย่างเนี่ย บางทีมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นมั้ง แล้วเด็กๆเขาก็ดูมีความสุขดีกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเขาเอง
อ๋อ คือเหมือนปล่อยให้สถานการณ์มันพาไปบ้าง
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ แต่มันลึกกว่านั้น คือมันสะท้อนธรรมชาติของคนเราที่อยากจะควบคุมสิ่งรอบตัวใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆ ไอ้ความอยากควบคุมเนี่ย มันมักจะมาจากความกลัวข้างใน
กลัวอะไรครับ
กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวว่าถ้าเราไม่เข้าไปยุ่งนะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะพังหมด
อืม จริงด้วยครับ
หลักการ Let Them มันเลยเริ่มจากการยอมรับความจริงข้อแรกง่าย ๆ เลยค่ะ แต่ทำยากนะ คือเราควบคุมความคิดความรู้สึกหรือการกระทำของคนอื่นได้จริง
ใช่เลยครับ เหมือนเรื่องที่ผู้เขียนกลัวโพสต์เรื่องงานลงโซเชียลนั่นแหละ ทั้งที่รู้ว่ามันจำเป็นกับธุรกิจมาก
ๆ ค่ะ แต่ความกลัวว่าจะถูกเพื่อนหรือครอบครัวมองไม่ดี กลัวเขาตัดสิน ก็ทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆตั้ง2 ปี
เสียดายเวลาเหมือนกันนะครับนั่น
มากเลยค่ะ การมัวแต่กังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงเนี่ย มันเหมือนเราเอาพลังงานเอาเวลาชีวิตที่มีค่าของเรา ไปเททิ้งกับสิ่งที่เราคุมไม่ได้เลย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่แนวคิดส่วนที่2เข้ามามีความสำคัญมาก
ส่วนที่ 2 คืออะไรครับ
คือ Let me ค่ะ หรือปล่อยให้ฉัน
Let them กูก็ let me
ใช่ค่ะ Let me คือการดึงความสนใจกลับมาที่สิ่งเดียวจริง ๆ ที่เราควบคุมได้
สิ่งนั้นคือ
ก็คือความคิด การกระทำและการตอบสนองของเราเองค่ะ Let me คือการบอกว่า โอเค ฉันจะกลับมารับผิดชอบชีวิต ความต้องการ ความสุขของฉันเองนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพอเรายอมรับว่าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ let them เราก็ต้องกลับมาดูว่า แล้วฉันจะทำอะไรได้บ้าง let me ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มีตัวอย่างในหนังสือที่เห็นภาพชัดมาก คือตอนที่เพื่อนๆ ของผู้เขียนเขาไปเที่ยวกัน โดยที่ไม่ได้ชวนเธอ
โห อันนี้น่าจะรู้สึกแย่นะครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเธอก็รู้สึกแย่ รู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ถูกกั้นออกไป แต่พอเธอใช้หลัก let them คือโอเค ปล่อยให้เพื่อนๆ เขาไปเที่ยวกัน มันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาอยากไปกับใครก็ได้
ครับ
เธอก็เริ่มมองในมุม let me ค่ะ คือหันมามองตัวเองว่า เอ๊ะ และที่ผ่านมาฉันทำอะไรบ้างนะ อ๋อ ที่ผ่านมาฉันก็ยุ่งกับงานมาก แทบไม่ได้ติดต่อเพื่อนเลยนี่นา
อ่าฮะ
บางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะกีดกันเรา แต่แค่เขาไม่ได้นึกถึง เพราะเราเองนั่นแหละที่ห่างหายไป
เข้าใจเลยครับ
ทีนี้ let me ในสถานการณ์นี้ก็คือการตัดสินใจค่ะว่า โอเค ฉันจะเป็นฝ่ายเริ่มติดต่อเพื่อนมากขึ้น หรือฉันจะจัดสรรเวลาให้เพื่อนมากขึ้น
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากเลยนะครับ จากที่เป็นเหยื่อสถานการณ์ กลายมาเป็นคนที่เลือกได้ว่าจะทำอะไรต่อ
ใช่เลยค่ะ ประโยชน์ที่ชัดเจนมาก ๆ ของการใช้ let them คู่กับ let me คือมันปลดปล่อยเราจากความเครียดความเหนื่อยล้า ที่เราพยายามจะไปควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ มันคืนอิสระให้เรา
อิสระที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตโดยยึดตามสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ ความต้องการของเราจริง
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง หรือกลัวว่าใครจะมองยังไง
ๆ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่แคร์ใครเลยถูกไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่การไม่ใส่ใจคนอื่นนะคะ แต่มันคือการเลือกใช้พลังงานของเราให้ถูกที่ถูกทาง เอาพลังงานไปใช้กับเรื่องที่มันสำคัญกับเราจริง ๆ เรื่องที่มันสร้างสรรค์กับชีวิตเรามากกว่า
สรุปง่ายๆก็คือ กุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่การยอมรับความจริงข้อนั้นแหละครับว่า เราเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้จริง ๆ Let them.
ค่ะ แล้วก็กลับมาโฟกัสที่สิ่งที่เราเลือกได้เสมอ คือเราจะตอบสนองยังไง แล้วเราจะใช้ชีวิตของเราแบบไหน
เพื่อที่เราจะได้กล้าเป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องแบกความคาดหวัง หรือความกลัวสายตาคนอื่นไว้ตลอดเวลา
ค่ะ ลองนึกภาพตามดูนะคะ ถ้าเราสามารถวางไอ้ความกังวลว่าใครจะคิดอะไรลงไปได้จริง ๆ น่ะ จะมีอะไรบ้างในชีวิตที่เราอยากจะลองทำ อยากจะเป็น หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้น
อืม น่าคิดตามเลยครับ
การที่ไม่ต้องแบกรับสายตาคนอื่นตลอดเวลา มันอาจจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยกล้าแม้แต่จะคิดถึงมันก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่น่าเก็บกลับไปลองคิดต่อดูค่ะ